สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับครูแปมค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เรื่องการบวกจำนวนนับกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 กันค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์กันก่อนค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ คือข้อ 1.1 และตัวชี้วัดคือข้อ 1.1 ป 2 ข้อที่ 4 ค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ คือนักเรียนนะคะ อธิบายวิธีการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนเขียนแสดงการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 และข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียนครูจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะ โดยครูนะคะจะพานักเรียนไปทะเลค่ะ อยากไปไหมคะ อยากไปใช่ไหมคะ เราไปเที่ยวทะเลทั้งทีเราก็ต้องไปล่องเรือใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้ครูได้เหมาเรือทั้งลำไว้เลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเรือของเราจะลำใหญ่แค่ไหนนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลย และนี่นะคะนักเรียนจะเป็นเรือที่เรานะคะจะไปเที่ยวทัศนศึกษากันในวันนี้ค่ะ โดยเรือลำนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ชั้นค่ะ โดยผู้โดยสารชั้นบนนะคะ จะมีทั้งหมด 357 คนค่ะ มีผู้โดยสารชั้นล่างนะคะ 123 คนค่ะ ครูอยากทราบว่าเรือโดยสารลำนี้มีผู้โดยสารที่นั่งชั้นล่างน้อยกว่าชั้นบนจำนวนกี่คนคะ เอาละค่ะนักเรียนจากสถานการณ์นี้นะคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่จำนวนคะ ถูกต้องค่ะ มี2จำนวนใช่ไหมคะ มีจำนวนอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มี 357 และ 123 ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า นักเรียนจะใช้วิธีใดคะในการหาคำตอบข้อนี้ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไรคะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนได้ว่า 357 ลบ 123 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เรามาพิจารณานะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ 357 ลบ 123 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียนมีวิธีการคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ หลังจากที่เราเขียนตัวเลขลงไปในตาราง หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นที่1เราก็ต้องเป็นลบที่หลักไหนคะ เราก็ต้องหาผลลบในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ ในหลักหน่วย 7 หน่วยลบด้วย 3 หน่วย ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 4 หน่วยใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลข 4 ไว้ที่หลักหน่วยได้เลย ขั้นตอนที่2ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะหาผลลบนะคะในหลัก10ค่ะ ในหลัก10นะคะ 50 ลบด้วย20 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ ได้ 30 ใช่ไหมคะ เขียนเลข 3 ลงในหลัก10 ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน เราก็จะหาผลลบในหลักร้อยใช่ไหมคะ 300 ลบด้วย 100 ได้เท่ากับ 200 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เขียนเลข 2 ที่หลักร้อยได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถบอกได้ว่า 357 นะคะ ลบ 123 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 357 ลบ 123 คำตอบคือ 234 ค่ะ นักเรียนจึงสรุปได้ว่า เรือโดยสารลำนี้นะคะ มีผู้โดยสารที่นั่งชั้นล่างนะคะ น้อยกว่าชั้นบนอยู่กี่คนคะ ถูกต้องค่ะ 234 คนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ได้ฝึกนะคะ การลบกันไปแล้ว นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ไม่มีการกระจาย สามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งนะคะ ไม่เกิน 1,000 ไม่มีการกระจาย เราสามารถหาคำตอบได้คือ การลบจำนวน 2 จำนวนนะคะ ที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ไม่มีการกระจาย เราสามารถที่จะนำจำนวนนะคะ 2 จำนวนนี้มาลบกันได้เลยค่ะ โดยเราจะต้องลบในหลักเดียวกันนะคะ และเริ่มที่หลักหน่วยก่อนเสมอค่ะ และเมื่อเรานะคะไปทัศนศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องกลับมาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ มีนักเรียนทั้งหมด 235 คนค่ะนักเรียน เป็นนักเรียนหญิงนะคะ 118 คนค่ะ ครูอยากรู้ว่าโรงเรียนนี้จะมีนักเรียนชายกี่คนคะ จากสถานการณ์นี้นะคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่จำนวนคะ ถูกต้องค่ะ มี 2 จำนวนใช่ไหมคะ คือจำนวนอะไรบ้างคะ 235 และ 118 เก่งมากๆค่ะ แล้วเราจะใช้วิธีอะไรคะในการหาคำตอบข้อนี้ ถูกต้องค่ะ เราใช้วิธีการลบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยกันเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ เราสามารถเขียนได้ว่า 235 ลบ 118 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาพิจารณาประโยคสัญลักษณ์นี้กันค่ะ 235 ลบ 118 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งทำไมคะ น้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงเอ่ย เก่งมากๆค่ะ เราจะต้องมีการกระจายใช่ไหมคะ กระจายตัวตั้งนะคะ 1 10 จากหลัก 10 ค่ะ เป็น 10 หน่วยนะคะ ดังนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเขียน 10 หน่วยนะคะ ไว้ที่หลักหน่วยค่ะ แล้วหลัก 10 ล่ะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หลัก 10 เนี่ยเดิมมีอยู่ 30 ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ 2 10 ค่ะ เราก็จะเขียนเลข 2 นะคะ ไว้ที่หลัก 10 ค่ะ เก่งมากๆค่ะ ในขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราจะเห็นว่าในหลักหน่วยนะคะ จะมี 10 หน่วยกับ 5 หน่วยใช่ไหมคะ รวมกันก็จะเท่ากับ 15 หน่วยค่ะ จากนั้นล่ะคะนักเรียนถูกต้องค่ะ เราก็จะหาผลลบนะคะของ 15 หน่วย 15 หน่วยลบด้วย 8 หน่วย ได้คำตอบคือ 7 หน่วยค่ะ เราก็จะเขียนเลข 7 ไว้ที่หลักหน่วยนั่นเองค่ะ แล้วในหลัก 10 ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ในหลัก10นะคะ เราก็จะนำ2 10ลบด้วย1 10ค่ะ ได้เท่ากับ1 10นั่นเอง เราก็จะเขียนเลข1ไว้ที่หลัก10ค่ะ ถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ พิจารณาในหลักร้อยค่ะนักเรียน ในหลักร้อยนะคะ200ลบด้วย100ได้100ใช่ไหมคะ เราก็เขียน100ที่หลักร้อยได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปได้แล้วว่า235ลบ118มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ เท่ากับ117ค่ะ ดังนั้นโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คนคะ ใช่แล้วค่ะ มีนักเรียนชายทั้งหมด117คนค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ แสดงวิธีคิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาสรุปนะคะ พร้อมๆกันว่าการลบจำนวนนะคะ ที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 มีการกระจายเราสามารถหาคำตอบได้อย่างไร ไปสรุปพร้อมๆกันเลยค่ะ การลบจำนวนนับ2จำนวนนะคะ ที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 เราสามารถทำได้ยังไงคะ เก่งมากๆค่ะ ให้นำจำนวนนะคะที่อยู่ในหลักเดียวกันลบกันค่ะ การลบจะมีการกระจายจากหลัก10ไปหลักหน่วยใช่ไหมคะ เมื่อจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบค่ะ และจะมีการกระจายจากหลักร้อยไปหลักสิบเมื่อจำนวนในหลักสิบนะคะ ของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักสิบของตัวลบค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่เรานะคะ สรุปความรู้เรียบร้อยแล้ว และเข้าใจขั้นตอนนะคะ ในการหาผลลบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกมาให้นักเรียนได้ปฏิบัติร่วมกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกของเรานะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นเกมค่ะ เกมมีชื่อว่าผลลบเท่ากับตัวฉันค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ครูจะมีอะไรมาให้คะ ครูจะมีประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีบัตรคำตอบให้เรานะคะ ให้เราเนี่ยช่วยกันจับคู่ค่ะ จับคู่ประโยคสัญลักษณ์กับผลลบที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตรวจสอบความถูกต้องพร้อมๆกันค่ะ และข้อถัดไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกทักษะการลบนะคะ โดยมีทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คือ 537 ลบ 326 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 2 620 ลบ 314 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ถ้าเข้าใจโจทย์กันแล้ว สามารถลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะทำกิจกรรมสนุกสนานกันไปแล้วนะคะเราก็ต้องมาสรุปสิ่งที่เข้าใจร่วมกันนะคะหลังการลงมือปฏิบัติค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาช่วยครูสรุปพร้อมๆกันนะคะ การลบจำนวนนับ2จำนวนนะคะทำยังไงคะนักเรียนคะ ใช่แล้วค่ะคือการนำจำนวนนะคะที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นในกรณีไม่มีการกระจายล่ะคะ ถูกต้องค่ะไม่มีการกระจายก็คือตัวตั้งนะคะในแต่ละหลักเนี่ยมากกว่าตัวลบ เราสามารถหาผลลบได้ยังไงคะ เก่งมากๆค่ะเราสามารถนะคะที่จะลบในแต่ละหลักได้เลยโดยเริ่มลบที่หลักไหนคะ โดยเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีการกระจายล่ะคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนกรณีที่มีการกระจายนะคะก็คือตัวตั้งเนี่ยในแต่ละหลักน้อยกว่าตัวลบค่ะทำยังไงเอ่ย ถูกต้องค่ะในกรณีนี้นะคะกระจายจำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วยก่อนค่ะเมื่อจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งนะคะน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ และกระจายจากหลักร้อยไปหลักสิบเมื่อจำนวนในหลักสิบของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักสิบของตัวลบค่ะเก่งมากๆค่ะ และที่นักเรียนนะคะได้ปฏิบัตินะคะกิจกรรมทั้งเล่นเกมทั้งฝึกทักษะการลบแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนนะคะได้ออกมานำเสนอผลงานของตัวเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่เรียนในรูปแบบ ออนไซต์ในชั้นเรียนนะคะก็สามารถนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้เลยค่ะเพื่อให้เพื่อนๆนะคะตรวจสอบความถูกต้องพร้อมกันค่ะ และถ้าใครนะคะเรียนในรูปแบบออนไลน์เราก็สามารถนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างกิจกรรมของเพื่อนๆนะคะที่ได้ส่งมาให้ครูดูแล้วนะคะ เหมือนกับของนักเรียนไหมเอ่ย บางคนบอกเหมือนกันบางคนบอกไม่เหมือนใช่ไหมคะถ้าไม่เหมือนเราลองสังเกตสิคะว่าเราไม่เหมือนตรงไหนมีข้อผิดพลาดตรงไหนเพื่อที่เราจะได้แก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ในข้อนี้นะคะให้จับคู่ใช่ไหมคะจับคู่ประโยคสัญลักษณ์การลบกับผลลบค่ะ ประโยคสัญลักษณ์แรกนะคะ428 ลบ 219 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ209ใช่ไหมคะ ถัดไปเลยนะคะ765 ลบ 378 ค่ะเท่ากับ387 เก่งมากๆค่ะ ข้อถัดไปนะคะ 971 ลบ 872 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้คำตอบคือ 99 นะคะ เรามาดูที่แถวล่างกันบ้างดีกว่า 816 ลบ 177 ค่ะ คำตอบคือ ถูกต้องค่ะนักเรียน คำตอบคือ 639 นะคะ ถัดไปนะคะ 653 ลบ 285 ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ 368 และข้อสุดท้าย 532 ลบ 496 ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ 36 นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูแบบฝึกกันต่อไปเลยนะคะ อันนี้มี 2 ข้อค่ะทุกคนค่ะ ให้หาผลลบใช่ไหมคะ ข้อที่ 1 537 ลบ 326 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ 211 นะคะ ข้อที่ 2 ล่ะคะ 620 ลบ 314 คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากๆค่ะ คำตอบคือ 306 ค่ะนักเรียน ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะ ทั้งเล่นเกมและทำแบบฝึกกันไปแล้วนะคะ นักเรียนต้องมีความพร้อมที่จะทำแบบทดสอบของครูมากๆแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ เสียงดังฟังชัดขนาดนี้ เราไปดูแบบทดสอบพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบทดสอบข้อแรกของเรานะคะ ผลลบในข้อใดมีค่าน้อยกว่า 340 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาจากประโยคสัญลักษณ์การลบทั้ง 3 ตัวเลือกนี้ค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ได้คำตอบข้อไหนบ้างคะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 ค่ะ ข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 แต่ครูอยากรู้ว่านักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะมาพิจารณาตัวเลือกทีละข้อใช่ไหมคะว่ามีผลลบเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตัวเลือกข้อที่ 1 673 ลบ 241 ผลลบคือ ใช่แล้วค่ะ ผลลบคือ 432 นะคะ ซึ่ง 432 น้อยกว่า 340 ไหมคะ ไม่น้อยกว่าจึงเป็นคำตอบที่ผิดใช่ไหมคะ มาดูตัวเลือกที่ 2 กันเลยค่ะ 756 ลบ 246 ค่ะ ได้ผลลบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ ข้อนี้ได้ผลลบคือ 510 ค่ะ ซึ่ง 510 มากกว่าหรือน้อยกว่า 340 คะ มากกว่าใช่ไหมคะ ตัวเลือกที่ 2 จึงผิดนะคะ เราไปดูตัวเลือกที่ 3 กันเลยค่ะ 568 ลบ 230 ค่ะ ผลลบได้เท่ากับ 338 นะคะ ซึ่ง 338 น้อยกว่าหรือมากกว่า 340 คะ ถูกต้องค่ะ น้อยกว่า 340 นะคะ ตัวเลือกที่ 3 จึงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อนี้ถามว่าข้อใดถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ และผลลบที่ครูกำหนดมาให้ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ได้คำตอบข้อไหนกันบ้างคะ โอ้โห ข้อนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าตอบพร้อมกันเลยว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมีวิธีการคิดยังไงคะ ถูกต้องค่ะ ตรวจสอบตัวเลือกทีละตัวเลือกใช่ไหมคะ ตัวเลือกที่ 1 575 ลบ 347 เท่ากับ 218 ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แต่ได้ผลลบคือ 228 ค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ 657 ลบ 489 ล่ะคะ ได้ผลลบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้ผลลบเท่ากับ 168 นะคะ และตัวเลือกที่ 3 ค่ะ 761 ลบ 378 ได้ผลลบเท่ากับ 383 ดังนั้นตัวเลือกที่ 3 จึงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ถามว่า ผลลบในข้อใดมีค่าน้อยที่สุดค่ะ พิจารณาจากประโยคสัญลักษณ์ทั้ง 3 ตัวเลือกได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยกันหรือยังคะ เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ เก่งมากค่ะนักเรียนข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เรามีวิธีคิดยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องพิจารณาตัวเลือกทีละตัวเลือกใช่ไหมคะ ตัวเลือกที่ 1 528 ลบ 375 ได้ผลลบเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ผลลบคือ 153 ค่ะ มาดูตัวเลือกที่ 2 ค่ะ 713 ลบ 586 ได้ผลลบเท่ากับ 127 ค่ะ และตัวเลือกที่ 3 ค่ะ 905 ลบ 717 ล่ะคะ ผลลบเท่ากับ ใช่แล้วค่ะ ผลลบเท่ากับ 188 ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวเลือกที่ 2 คือ 127 เป็นผลลบที่มีค่าน้อยที่สุด จึงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องการลบจำนวน 3 หลักกันไปแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย บางคนบอกเข้าใจ บางคนบอกยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าใครนะคะที่เข้าใจแล้วนะคะ เราสามารถนำความรู้นะคะ ไปสอนเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และจะเป็นการที่เรานะคะได้ทบทวนเนื้อหาอีกด้วยค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ